มาวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องพื้นฐานของเซตกันเนาะ
Un shuka i taka un shaka ta amo un shuka i taka un shaka ta amo un shuka i taka un shaka ta amo un shuka i taka un shaka ta amo.
เซตคืออะไร อ่ะมันก็แล้วแต่คนจะนิยามเนาะว่าเซตคืออะไรพี่นิยามง่ายๆก็คือเซตคือทุกสิ่งเห็นไหมคืออะไรก็ได้ที่ที่เราอยากนิยามอะแต่เรามีข้อแม้อย่างเดียวว่าเวลาเราทำเซตในคณิตศาสตร์เฉพาะในคณิตศาสตร์เนาะเรามาคุยเรื่องคณิตศาสตร์กันก่อนในคณิตศาสตร์เนี่ย <coughs> เซตเขาจะใส่ปีกาเอาปีกาปีกาอย่างนี้เราจะใส่ปีกาให้มันแล้วก็มีเครื่องหมายคอมมาขั้นตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดแต่ละเซตอ่านึกออกไหมก็คือเซตจะเป็นอะไรก็ได้ตามที่เราจะกำหนดอะอย่างเช่นเซตเครื่องดื่มในเซเว่นอะไรเงี้ยอาจจะมีแบบเป๊ปซี่โค้กนู่นนี่นั่นแต่เราก็ต้องเขียนคอมมาให้มันอย่างเช่นเซตเครื่องดื่มในเซเว่นก็เป็นเป๊ปซี่โค้กอะไรเงี้ยหรือว่าโออิชิอิชิตันนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่เราก็ต้องใส่ปีกาให้มันเห็นไหมอ่าเซตที่เราบอกได้ว่ามันมีกี่ตัวก็เป็นเซตจำกัดเซตที่เราบอกไม่ได้ว่ามีกี่ตัวก็เป็นอนันต์อย่างเช่นน้องลองจำนวนนับอย่างเงี้ยน้องว่าตัวสุดท้ายของจำนวนนับคืออะไรก็ก็ไม่รู้ถูกปะแต่ถ้าคือขนมในเซเว่นอย่างเงี้ยน้องก็บอกได้ถูกปะคือมันอาจจะมีเยอะมากแต่สุดท้ายน้องก็รู้ว่ามันมีกี่ชิ้นถ้าถ้านับอืมใช่ไหมแต่ถ้าไม่นับก็ไม่รู้อะไรเงี้ยถ้าอะไรนับแล้วเรารู้ก็คือเป็นเซตจำกัดอะไรไม่นับก็อะไรไม่นับไม่รู้ก็เป็นเซตงงปะอะไรรู้ว่ามีกี่ชิ้นน่ะก็คือเซตจำกัดอะไรที่ไม่รู้ก็เป็นเซตอนันต์ไปโอเคนั่นแหละอ่ะเซตพี่จะแบ่งให้มันเป็นสาม part นะสาม part part แรกพี่จะแบ่งเป็นการดำเนินการเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่การดำเนินการเป็นอันที่หลังเป็นเรื่องสัญลักษณ์ part แรกพี่จะแบ่งเป็นสัญลักษณ์ลักษณ์ไก่สอฤษีนอนเนนกรัน part ที่สองพี่จะเลือกเป็นเลือกการดำเนินการการดำเนินการส่วน part ที่สามพี่จะสอนเรื่องเวนออยเลอร์เวนออยเลอร์อ่ะสัญลักษณ์ก็คืออะไรเช่นอ่าสมาชิก subset power set อะไรอย่างนี้ส่วนการดำเนินการพี่จะพูดเรื่อง A intersect B A union B อะไรอย่างนี้ส่วนเวนออยเลอร์ก็คือแผนภาพโอเคไหมอ่ะเอาไว้แค่นี้ก่อนอันนี้เป็น intro เฉยๆนะ